สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาก็มาอั่นเจอดอกแคอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ มาแบบว่าบ่ได้ตั้งใจมาเก็บดอกท่านผู้ชมเอ้ยเฮาสิมาซื้อกับข้าวเนาะตอนเช้า มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะเบิ่งดูนี่บ่ฮู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดอิหยังกินเนาะท่านผู้ชมมันงามก็เลยเก็บเอาอันเก็บเอาไปซื่อๆเนาะนี่เนาะตอนเช้าฝนฝนมันตก ฝนมันตกดอกมันก็เลยอันยังบ่เหี่ยวเนาะเดี๋ยวเราสิกองไว้ตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราสิไปเก็บเอามาโฮมกันพุ่นน่ะเดินไปเก็บไปเนาะท่านผู้ชมพุ่นมันงามหลายเนาะนี่เนาะมื้อนี้มาแต่เช้าเนาะก็มันก็เลยยังงามอยู่ ปกติสิมาสวยมันสิอันมันมันสิเหี่ยวงามบ่อันนี้เรามานั่งเก็บบังแดดเนาะเห็นแต่เงาตัวเอง เงาสูงปานนี้ <laughs> ลายแห้งท่านผู้ชมเอ้ยถ้าอยู่ไกลแท่นี้ก็มาเก็บเอาไปแน่นอนท่านผู้ชมเนาะเอาไปลายก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะเอาไว้เผื่อคนตำลังเขามาเก็บเนาะนี่เฮาสิเอาส่ำนี้พอเนาะนี่เนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็สิเป็นดอกแคของเฮาคนน่ะยังหลายอยู่ได้ต้นน่ะก็มันยังมีอยู่โหเห็นบ่ขาวๆน่ะนี่เนาะเฮาสิเอาส่ำนี้พอนะไว้ให้เขาเจ้าเผื่อเขาเจ้าอยากได้เนาะงามบ่ท่านผู้ชมไปเฮ็ดอิหยังกินท่านผู้ชมเอาไปก็คือสิมีแต่ลวกนั่นแหละเนาะท่านผู้ชมนี่เนาะเดี๋ยวเราสิไปซื้อกับข้าวต่อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะไปแล้วบ๊ายบาย